อัสสลามุอะลัยกุม พบกันแล้วแบดิกวันนี้ครับไปเองครับวันนี้ไปเที่ยวเลกันแล้วครับ อัลฮัมดุลิลละฟ้านี่ยังไงไปน้องเอ้ย อัลฮัมดุลิลละดอกนี้เด็ดหลาไปน้องเอ้ย มีทางก็ฟ้านี่ยังไปทางป่าเบน อัลฮัมดุลิลละ สดดิกๆไปน้องเอ้ย อือหือ อือ ชิม แล้วขึ้นมาแล้วไปน้องเอ้ยอัลฮัมดุลิลละ สดดิกๆเลยไปน้องเอ้ย ทำดีแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวปัดก่อน สดไปหน่อยไม่ใช่กับสด อือหือ อันทำดีละมาแล้วไปแล้ว ทำดีละ อันทำดีละอือหือพี่น้องเออ สดดิกตัวนี้พี่น้องเออใหญ่มากอันนี้ ทำดีละหลายพี่น้องเออนี่ สกีมีน้ำร้อนแล้ววันนี้พี่น้องเอออัลลอฮ์เดี๋ยว ความปลอดภัยครับเก็บอาวุธก่อนครับ ไม่ครับอาวุธครับต้องเก็บก่อนครับไม่ได้ครับเพื่อความปลอดภัยครับ นี่ครับทำดีแล้วครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ทำดีแล้วอือหือ วันแฮกเลยพี่น้องเอ้ยบิสมิลลาฮิ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมทำดีแล้วครับพี่น้องครับอือหือ ปูมาเลยพี่น้องเอ้ยทำดีแล้ว ต่างปูต่างฟ้าวันนี้สกีดีครับวันนี้ครับอืม ดีแล้วครับ บดดีว่าพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องก็ไม่ได้ บดเลยแล้วเลย ครับพี่น้อง ไป ต่อ ทำนี่ละ เก็บอาวุธ ทำนี่ละ ปลาเบนหกตัวหูช้างสองปูสองตัวครับนี้ครับหนึ่งล้านครับสี่หัวครับ